ในพื้นที่ตามชายแดนนะครับก็ยังคงคุมเข้มป้องกันการลักลอบเข้าประเทศนะครับล่าสุดคือทหารที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจับคนไทยกับชาวจีนรวมหกคนนะครับขณะที่โดยสารเรือข้ามลำน้ำเมยนะครับหลังที่ประเทศเมียนมานั้นยังเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ชายแดนก็ต้องคุมเข้มกันต่อไปนะครับ อย่างภาพที่เห็นนะฮะว่าทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเข้าไปตรวจสอบชายหกคน คือเป็นคนไทยห้าคนแล้วก็ชาวจีนหนึ่งคนครับ
ค่ะ
ขณะที่ว่านั่งเรือโดยสารข้ามลำน้ำเมยจากฝั่งประเทศเมียนมา มายังท่าเรือที่บ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับเป็นพนักงานบ่อนการพนันในฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และประสานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินการตามกฎหมายในฐานความผิดการลักลอบข้ามแดนตามช่องทางที่ผิดกฎหมาย และฝ่าฝืนประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดตากนะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่ามีชาวจีนและก็ชาวไทยที่เป็นพนักงานบ่อนออนไลน์ในฝั่งเมียนมาจำนวนมากเลยค่ะ พยายามที่จะลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไทยนะคะ หลังจากที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า ในเมียนมาค่ะ ทำให้ชาวต่างชาติในเมียนมาเกิดความกังวล ขณะที่ทางการไทยนั้นก็ยังไม่อนุญาตนะคะ ยกเว้นเพียงแต่ว่าจะมีการขนส่งสินค้าเท่านั้นนะคะ คือเข้าไปแล้วก็ต้องรีบออกมาด้วยนะคะ
ครับส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณตลาดริมเมยอำเภอแม่สอด ในช่วงวันหยุดยาวนะครับค่อนข้างเงียบเหงา ผู้ค้าก็บอกว่าสาเหตุที่การท่องเที่ยวซบเซาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวยังกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศเมียนมาอยู่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับและอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว หรือว่าอสต ก็มีการตรวจคัดกรองกลุ่มแรงงานในพื้นที่ของตัวเองเพื่อป้องกันแรงงานลักลอบข้ามฝั่งเข้ามาในพื้นที่และก็ทำให้จังหวัดตากในขณะนี้ยังไม่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ